สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มสวีเดน ลูกครึ่งสวีเดนเกาหลีใต้ครับ volvo น้อง volvo volvo EC210B B Boy ปัจจุบันเป็นรุ่น D รุ่น F แล้วครับ โอ้ ยังโสดครับยังโสด โอ้ช่วงล่างเต็ม เล่มมี อ้าว ไปไหนล่ะนะ เดินไปไหนเอ่ย อ๋อเดินให้ดู ฮึบ เกี่ยววัดระยะกัน คลองไส้ไก่ครับ ท็อปเซเว่นจัดให้พี่น้อง ตัวนี้มีเล่มนะครับมีเล่ม ปั๊มนี่เปลี่ยนมาใหม่แล้ว โซ่เต็มครับ ช่วงล่างเต็ม เล่มมี อ๋อ 75 หมื่นน้องต่อรอง โอเค กดลงไป คลองไส้ไก่143พลังม้าครับ เจ้า volvo EC210B 0.80 ลูกบาศก์เมตร สำหรับปุงกี21 ตันไม่ต้อง แอร์เย็น เครื่องนั้น D6D รุ่นนี้น่าจะผลิตปีพ.ศ. 2000 ประมาณ 2010 แล้วนะ 2009 2010 21 ตันครับ อ๋อ ปานนท์จัดให้ครับเนี่ย ว่า ก็บอกให้ ลูกชายนี่ก๊อปเซเว่นครับ เอา ตั้งได้ก็จัดเลยครับ จัดเต็มอุ้มเลย หน้าดินสวยมากครับ 0982723752 ไม่มีโหลดพี่น้อง เครื่องยนต์ดีมาก ท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าต้องการ วอลโว่ครับนะ ค่าตัวไม่แรง 750,000 ครับ ต่อรองได้นิดหน่อย มีเล่มด้วยครับ จัดไฟแนนซ์ก็น่าจะได้ครับ รถแค่ 10,000 รถ 11,000 ชั่วโมงครับนะ อ๋อ <laughs> จะขุดได้สวยไหม 21 ตัน ประกอบที่เซาท์เกาหลี สนใจสอบถามได้ เดี๋ยวดูผลงานครับ คนขับนี่ 64 แล้วนะ จะขับเบี้ยวไหม เอาไปลอกอ่างสบาย ใส่ 10 ล้อ บูมอาร์มนี่สีเทานะพี่น้อง ตัดด้วยเหลือง เชื่อมนอกเชื่อมในก็เสริมด้วยแผ่นเหล็กสี่แฉก หนักให้ดู ควันเลยครับ สุดยอด โอ้ย จะเล็กไปนะ ไม่เป็นไรงานบ้านๆ งานบ้านๆ ไม่ต้องมี QC เนาะ สบายๆ จัดเต็มครบเลย 6 สูบครับ D 6D ปัจจุบันก็เป็นรุ่น F แล้วครับนะ แต่ก่อนดูแลโดยอีตันไทยนะ มารุ่นถึงรุ่น D พอรุ่น F เนี่ยเป็นชัยราชการ น้องชัยราชการ ปัจจุบันวอลโว่ดูแลโดยชัยราชการ ส่วน SDLG ก็อีตันไทยครับนะ อ๋อ ก็ยังรออยู่ครับนะ โอ้ เครื่องนี่เผาไหม้ดีมากครับ ไม่มีควันเลย แต่งไปครับ ดูผลงานนิดนึงครับ นี่ครับ คลองไส้ไก่ 2 เมตรน้ำออกเลย ค่อยๆดึงครับ ดึงมา กดลงไป เอ๊ะ มันจะเบี้ยวหรือเปล่าป๋า พอได้ครับ สนใจรุ่นนี้จัดไปน้อง หรือว่าคันนี้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ